สวัสดีครับ พบกับช่าง ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีงาน Character Optimus Prime มาให้ดูกันนะครับ เป็นงาน KO มาจากตัวงานค่าย Flame Toys นะครับ ตัวนี้นะฮะงานแท้ราคาแตะหลักหมื่นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันครับ เปิดกล่องมานะครับจะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับ หน้ากล่องเนี่ยจะเป็นกล่องน้ำตาลนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ จะเป็นกล่องน้ำตาลโล่งๆเลย แล้วก็เขียนว่า โอ พี แค่นั้นเอง แล้วเปิดกล่องมาเนี่ยจะเป็นถาดพลาสติกนะครับ ใส่อุปกรณ์มาแยกมาเป็น สี่ ถาดนะครับ อันนี้คือถาดที่ใส่ออปติมัสมานะครับ นอนมาถาดนี้เอ่อมือมีมาให้เปลี่ยนเยอะเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด มีมือรวมที่มากับตัวหุ่นเนี่ยทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ มีขวานนะครับ หนึ่ง คู่ มีปืนนะครับ มีดาบ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆแพ็คหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นฐานตั้งดาบนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้ามาให้เปลี่ยนอีก สอง อัน แล้วก็จะมีเป็น action base นะครับ ฐานช่วยยืนนะฮะ แล้วก็จะเป็นขวานนะครับ เหมือนจะเอามาประกอบเป็นขวานอันใหญ่ได้นะครับ ของค่อนข้างเยอะเลย แต่ดูเหมือนจะไม่มีคู่มือนะครับ ดูที่ตัวหุ่นกันก่อนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อต่อค่อนข้างแน่นแน่นอนนะครับ ดูผมจับขาข้างเดียวนะครับเนี่ย ไม่มีรูดไม่มีแกว่งนะครับ ไม่มีห้อยเลยนะครับ ข้อต่อดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงในเนี่ยน่าจะมีเป็นชิ้นอลลอยนะครับนี่นะครับเนี่ยเป็นสองข้างนี้นะครับ จับดูแล้วรู้สึกมีความเย็นน่าจะเป็นสองชิ้นนี้เลยเต็มๆเลยที่เป็นอลลอยนะครับ แล้วก็น่าจะมีอยู่ข้างในอีกนะครับ ประมาณหนึ่งแล้วก็น่าจะมีในส่วนของข้อพับแขนนะครับ เป็นอลลอยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็ข้อต่อแน่นดีมากเลยนะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของระบบไฟนะครับ ตัวนี้จะมีระบบไฟใส่เป็นเบอร์ แอล อาร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ สามก้อนนะครับ ไขน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เปิดมาจะมีเป็นช่องสำหรับใส่ถ่านนะครับ เป็น แอล อาร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ สามก้อน พอใส่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นสวิตช์นะครับ อยู่ สอง จุดตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา เห็นไหมสีเงินเนี่ยนะครับ สวิตช์พอกดเนี่ยนะครับ มันจะมีไฟขึ้นนะครับ ข้างหนึ่งจะเป็นเปิดหน้าอกนะครับ เปิดไฟที่หน้าอกเห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงนี่นะครับ อีกข้างหนึ่งเปิดตรงลูกตานี่แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่าไฟค่อนข้างจะหรี่มันไม่สว่างมากนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็จะมีไฟจุดหนึ่งนะครับ ตรงหัวเข่านะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดอยู่ข้างใน จะเป็นไฟสีแดงนะครับ ใส่เป็น แอล อาร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ สองก้อนนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นไฟแบบนี้นะครับ สีแดงตรงหัวเข่า แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเปิดแบบนี้ จริงๆ น่าจะทำเป็นระบบแม่เหล็กเนาะมันจะได้เปิดง่ายๆหน่อย คืออันนี้มันต้องเอาออกมาแล้วก็มาผลักสวิตช์นะครับแบบนี้นะครับ แต่ก็มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ สวยดีนะครับในส่วนของระบบไฟนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ หัวนะครับสามารถเงยหน้าได้นะครับ หันซ้ายหันขวาได้อิสระนะครับ ในส่วนของแขนเนี่ยเท่าที่ผมลองจับดูก่อนเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับ ข้อต่อคือแข็งแบบจัดๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ เวลาขยับต้องใช้สองมือนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบนะครับ เวลากางแขนมันก็จะมีชิ้นนี้นะครับ สามารถเปิดหลบจุดขยับได้นะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็กางแขนได้แบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็งอแขนได้นะครับ ประมาณนี้ ต้องจับแบบมั่นๆเลยนะ แล้วก็ค่อยขยับนะครับ เพราะว่าแน่นจริงๆนะครับ ในส่วนของข้อต่อของเขาตัวนี้นะครับเนี่ยในส่วนของแขนนะฮะ มือเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้โดยการดึงแบบนี้นะครับ ก็เอามือที่เราต้องการมาใส่นะครับเนี่ยคงไม่ต้องทำให้ดูนะ มันเป็น ระบบเปลี่ยนที่มันไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะครับ part มือเนี่ยนะครับดูจากชิ้นอื่น part มือนี่เป็นยาง พี วี ซี นะครับแต่ว่าเป็นการทำที่ออกแบบมาค่อนข้างจะดูดีนะผิวงานเนี่ยนะครับคือดูดีเลยผมเคยเจองานที่แบบราคาแพงๆอย่างของ ซี ซี เอส นะครับตัว Getter มือเป็นยาง พี วี ซี เหมือนกันแต่ว่าเก็บรายละเอียด detail มาไม่ค่อยดีเลยคือค่อนข้างกากนะครับแต่ว่ามืออันเนี้ยขนาดเป็น เค โอ นะยังทำออกมาดูดีเลยคือดูดีกว่ามือของตัว ซี ซี เอส Getter นะครับอันนั้นอ่ะคือมือแบบดูแย่เลยนะครับเป็นชิ้นยาง พี วี ซี เหมือนกันแต่ว่าเก็บรายละเอียด detail มาไม่เรียบร้อยแต่ว่ามือนี้คือดูดีกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้คือในส่วนแขนนะครับแล้วก็ในส่วนของการขยับช่วงเอวนะครับแบบนี้นะครับก้มได้เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะฮะในส่วนของหน้าอกเนี่ยเปิดได้นะครับแต่ว่าต้องระวังดีๆนะมันจะชนกับตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เปิดนี่แบบนี้นะครับเปิดได้สองข้างเลยนะครับนี่แล้วก็เปิดตรงนี้ได้นะครับตรงกลางผมไม่ค่อยมีเล็บนะมันจะเปิดลำบากนิดนึง นี่นะครับก็เปิดได้ประมาณอย่างนี้นะครับถ้าเปิดไฟก็จะเห็นชัดขึ้นนี่นะครับเปิดไฟก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับในส่วนของหน้าอกนะครับแบบนี้แล้วก็ในส่วนของขานะครับขาก็เวลาจะยกนะครับก็เปิดชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อหลบจุดขยับของมันนะครับแล้วก็ยกขาได้แบบนี้เลยนะครับยกได้เยอะนะครับแล้วก็ข้อต่อแข็งมากนะครับแล้วก็ลองงอเข่าดูนะครับเพราะงอเข่าจะมีเป็นระบบที่มันดึงกันอยู่อย่างแบบนี้นะครับ นี่นะครับดึงรั้งกันมาแบบนี้เลย โอ้แน่นจริงๆคือแน่นมากข้อต่อแน่นทุกจุดเลยอ่ะไม่ใช่แบบกระจอกเลยนะนะครับงาน เค โอ ตัวนี้ข้อต่อแน่นจริงๆนะครับแน่นมากใช้ได้เลยแล้วก็จุดขยับดีด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับหลายจุดนะครับมีจุดขยับหลบเอื้อกันไปเอื้อกันมาเพื่อให้มันขยับได้เยอะๆนะครับถือว่างานนี้เจ๋งมากจริงๆสำหรับจุดขยับไม่แปลกใจว่าทำไมงานแท้มันถึงไปแบบหลักหมื่นเลยนะครับเพราะว่ามันได้จุดขยับขนาดนี้เลยนะครับการออก action คือดีมากนะครับใช้ได้เลยนี่ขนาดเป็นงาน เค โอ นะครับข้อต่อยังแน่นมากนะครับแน่นแบบแน่นใช้ได้เลยนะครับนี่ในส่วนของจุดขยับนะครับประมาณนี้นะดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับอันนี้คือดาบยาวที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็นดาบเป็นพลาสติกนะครับเป็นวัสดุพลาสติก เอ บี เอส นะครับแล้วก็จะมีการทำสีม่วงสีแดงมานะครับสีเงินมานะฮะเนื้องานดูดีนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกที่น้ำหนักเบานะครับไม่หนักมากนะครับหุ่นตัวนี้ถือได้สบายครับข้อต่อแข็งมากนะครับสบายมากสำหรับดาบเล่มนี้นะครับความสูงของดาบนะครับดูลองเทียบกับตัวออปติมัสดูนะครับคือความสูงของดาบเนี่ยความยาวเนี่ยสูงกว่าตัวออปติมัสอีกนะครับอันนี้เป็นชิ้นขวานคู่นะครับมาคู่กันลักษณะเหมือนกันเลยนะครับสองอันนะครับก็เป็นชิ้นพลาสติกนะครับ เอ บี เอส นะครับทำสีมาลวดลายก็สวยงามดีนะครับน้ำหนักไม่เยอะมากนะครับสำหรับชิ้นปืนนะครับเป็นพลาสติกนะครับก็มีลูกเล่นแบบนี้นะครับกางได้นะครับนี่นะครับแล้วก็ดึงได้แบบนี้ อันนี้เป็นชิ้นดาบนะครับน่าจะคุ้นตากันดีเพราะว่าดาบเนี่ยเหมือนภาค movie เลยคล้ายๆนะครับจะเป็น part แบบนี้นะครับ part ใสแล้วก็จะเป็นด้ามนะฮะจะมีเป็นตัวติดด้วยน่าจะติดกับอะไรสักอย่างคือมันไม่มีคู่มือไงผมก็เดาไม่ถูกว่ามันติดกับอะไรนะครับนอกจากลองติดจริงมันจะให้มาเป็นคู่นะครับมีอีกเล่มหนึ่งนะครับแต่ว่า detail เหมือนกันเปี๊ยบนะครับนี่แบบนี้อันนี้เป็นขวานอีกอันหนึ่งนะครับเป็นขวานใหญ่ที่เขาแถมมาให้นะครับ detail สวยมากนะครับอันนี้คือผมชอบสุดเลยในบรรดาอาวุธที่เขาให้มานะฮะสำหรับงานแท้เนี่ยนะครับเหมือนว่าจะต้อง pre-order หน้าเว็บเท่านั้นนะครับถึงจะได้ขวานอันนี้มานะครับแต่ว่างานจีนนะครับใส่มาให้เลยนะฮะครบเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ดูดีมากนะครับนี่แบบนี้ อันนี้เป็นแพ็คหลังนะครับก็เป็นพลาสติกทำสีมานะครับตาม detail นะครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูทีเดียวนะครับแต่ว่าให้ดู detail ก่อน ผมลองติดแพ็คหลังให้ดูนะครับแบบนี้ นี่นะครับติดเข้าไปได้แบบนี้นะครับ ก็ติดได้แน่นดีนะครับไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะครับจะมีตรงหัวไหล่เนี่ยนะครับหลวมมากกว่านะฮะเนี่ยเดี๋ยวลองถืออาวุธให้ดูนะครับอันนี้ผมติดดาบเข้าไปที่แพ็คหลังนะครับของตัวหุ่นวิธีก็คือดึงออกมาเลยนะครับมันจะมีเป็นเขี้ยวนะครับล็อกอยู่นะฮะแล้วก็เอามือนะครับมือที่เป็นมือลักษณะของการจับดาบนะครับเอามาใส่เข้าไปแบบนี้มันจะเป็นชิ้นยาง พี วี ซี นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะแตกหักนะครับมันจะยางมันจะมีความยืดหยุ่นอยู่นะครับแล้วก็ปลดมือออกมาข้างนึง นี่นะครับ <laughs> กระเด็นไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับก็ถือได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ข้อต่อโคตรดีเลยนะครับนี่นะครับดาบใหญ่ก็ไม่มีปัญหาครับไม่หลุดร่วงง่ายนะครับเนี่ย อันนี้ลองถือขวานคู่ดูนะครับก็ถือได้นะครับไม่มีหลุดนะครับแล้วก็ลองแกว่งดูอ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็ลองตั้งดู ยืนได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาในการยืนนะฮะอันนี้ลองถือขวานใหญ่ดูนะครับน่าจะเป็นอาวุธที่หนักที่สุดแล้วของเขานะครับก็ถือได้สบายมากนะครับแต่ว่าต้องถือสองมือนะครับให้อีกฝั่งหนึ่งประคองไว้ถ้าเราถือมือเดียวเนี่ยนะครับตรงด้านนี้มันจะแบบหัวมันจะตกๆหน่อยนะครับเนี่ยแบบนี้ เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าหุ่นเนี่ยนะครับถือมือเดียวเนี่ยประคองได้สบายมากนะครับอย่าเรียกว่าประคองเลยคือถือได้เลยแต่ว่ามันจะไม่สวยนะครับต้องใช้มืออีกฝั่งหนึ่งคอยแบบจับไว้นิดนึงนะครับมันจะดูสวยกว่านะฮะสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เซนนะครับแล้วแต่การจัดท่ายืนด้วยนะครับ ลองเทียบความสูงนะครับกับงานกันดั้มมัสเกตนะครับจะเห็นว่านูกันดั้มนะครับตัวจะไล่ๆกับตัวออ t ติมัสเลยเตี้ยกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ็ม จี นะครับเป็นปู่นะครับสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับจะดูเตี้ยกว่านะฮะลองเทียบความสูงกับงานที่แปลงร่างได้นะครับเป็น Optimus กับ Megatron นะครับเป็นของค่าย Generation Toy ครับ ลองเทียบความสูงกับ แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม พี พี สิบ เวยเจียงครับ เทียบความสูงกับ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ KO Optimus ที ศูนย์ ครับสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่อยากได้นะครับแต่ว่าไม่สะดวกไปงานแท้นะครับเพราะว่าราคามันสูงกว่าเยอะนะครับงานแท้นี่หลักหมื่นเลยนะครับผมแนะนำให้จัดตัวนี้ได้เลยนะครับเพจ ที เค Toy Online นะครับขายอยู่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ นะครับรวมส่งเลยราคาสบายกระเป๋ากว่าเยอะนะครับผมเองเนี่ยยังไม่เคยจับงานแท้นะว่าถ้าเกิดเทียบกับงาน เค โอ เนี่ยตัวงานมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ลองจับตัว เค โอ ดูเนี่ยนะครับผมว่างานมันดีนะ งานประกอบโอเคเลยนะครับข้อต่อแน่นทุกจุดเลยนะครับงานสีใช้ได้นะครับไม่เจอจุดแย่นะครับ part อาวุธนะครับให้มาครบเลยนะครับแล้วก็มีระบบไฟด้วยที่ตัวหุ่นนะครับไฟสวยเลยนะครับเสียดายอยู่นิดนึงนะครับตัวมันเล็กไปนิดนึงนะครับความสูงมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เองนะครับก็หวังว่ามันจะมีงาน เค โอ oversize ออกมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบ Optimus เนี่ยนะครับคุณตัดสินใจซื้อตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับรวมๆคือซื้อได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับลองไปติดต่อสอบถามกันที่เพจ ที เค Toy Online ดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ